คดีเด่นปปช.สัปดาห์นี้เป็นเรื่องไต่สวนนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงจังหวัดสมุทรปราการกฤษหรือกฤษดาผู้แสนสะอาด จากกรณีที่มีการกล่าวหาว่าทุจริตโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เกาะกลางถนนสุขสวัสดิ์ตั้งแต่สะพานคลองแขก บิ๊กซีตำบลบางพึ่ง ไปจนถึงคลองท่าเกวียนตำบลบางจากจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งพฤติการนั้นมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 มาตรา 161 มาตรา 162 วงเล็บ 4 และมาตรา 268 โดยพฤติการของนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงก็คือ มีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เกาะกลางถนนแล้วไปทุจริตในการทำใบเสนอราคาค่าต้นไม้ และก็เบียดบังเงินนั้นเป็นของตนเอง ซึ่งปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดครับ
ครับเรื่องนี้เป็นกรณีที่คณะกรรมการปปช.มีมติสั่งไต่สวนนายกฤษดาหรือนายกฤษผู้แสนสะอาดนะครับ การดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี เมืองรัฐหลวงจังหวัดสมุทรปราการใกล้ๆนี้เองนะครับ กรณีก็คือผู้ต้องหาเนี่ยไปทุจริตโครงการจ้างเหมาปรับปรุงภูมิทัศน์เกาะกลางถนนสุขสวัสดิ์ จากบริเวณสะพานคลองแขกข้างห้างบิ๊กซีนะครับตำบลบางพึ่งถึงบริเวณสะพานคลองท่าเกวียนตำบลบางจากโดยการปลอมใบเสนอราคาของร้านขายต้นไม้จัดทำราคากลางว่ามีการดำเนินการถูกต้องตามระเบียบก็คือมีการกระทำความผิดระเบียบนะครับแล้วก็เบียดบังเงินไปนะครับ
หลังจากที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงแล้วได้ส่งเรื่องให้อัยการและอัยการยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 บอกว่าจำเลยนั้นมีความผิดหลายกรรมหลายกระทง ให้ลงโทษสูงสุดตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 คือลงโทษจำคุก 1 ปี แต่เนื่องจากว่าคดีนี้จำเลยให้การรับสารภาพโทษจำคุกนั้นลดให้กึ่งหนึ่งคงเหลือโทษจำคุก 6 เดือนโดยไม่รอลงอาญา
ปปช.ก็มีมติชี้มูลและส่งไปยังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งนะครับศาลก็มีคำพิพากษาว่าจำเลยมีการกระทำความผิดจริง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ประกอบมาตรา 161 นะครับแต่เนื่องจากจำเลยให้การรับสารภาพก็ลดโทษลงกึ่งหนึ่งคงจำคุกเพียง 6 เดือนแค่นั้นเองนะครับ
คดีนี้จำเลยยื่นอุทธรณ์นะครับและศาลอุทธรณ์คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง ได้มีคำพิพากษาเมื่อ 24 มิถุนายน 2564 โดยพิพากษาแก้ว่าให้เพิ่มโทษปรับจำเลย 20,000 บาท แต่โทษปรับนั้นให้ลดกึ่งหนึ่งคงเหลือโทษปรับ 10,000 บาท ส่วนโทษจำคุกนั้นศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ครับจากศาลอาญาซึ่งเป็นศาลชั้นต้นนั้น ให้จำคุกโดยไม่รอลงอาญาแต่ศาลอุทธรณ์ให้โทษจำคุกนั้นรอลงอาญา2 ปีและให้คุมประพฤติจำเลย สำหรับคดีนี้นะครับมติของคณะกรรมการปปช.เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 เห็นชอบกับความเห็นของอัยการสูงสุด นั่นก็คือไม่อุทธรณ์ ทำให้คดีนี้ถึงที่สุดแล้วครับ